สบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิร์ดสุขุสุคนเนาะมาพบกับ่องยูทู e ของ h u n t e r c h a n n e l เซนเกยเนาะืัอนี้ก็มาตอนนี้เด็กๆเนาะวันเก้าโมงสิบโมงเอิญไปได้เหรียญเหรียญของหลวงพรวยเนาะหลวงพรวุ้ยภาษาติโกวัตตะโกเนาะวัดตะโกแล้วว่าน่ะอยากมาแชร์ให้โหเนาะ หัวใดญ่มาแบบว่ามีกรับมีกล่องเลยเนาะตัวนี้เบิเเงเ่งแบบเแจ้งเนาะนี่กับโปรแจงกยเนาะที่จริมีสแกนอยูนะ่แบเนาะก่อนอื่นมาก,ก็กดติดตาม,ตามไวนะ้เนาะติดตาม่อง YouTube Hunter s <S c h a ส n น l ไว้เพื่อจะหูนะนะคลิปต่อไปเนาะแต่ว่ามื้นนี้ก็จะมีมีเดียนลงลงโพลวยภาษาติโกเนาะ ว่าเป็นเลียนที่ว่าน่ะเป็นเรียนรุ่นชุดท้ายเนาะที่ว่าอันดองพอมันยังมีชีวิตอยู่เนาะเป็นเลียนอ่ะนะเลียนที่ว่าสั่งกันมาอันนี้กระสางลายเนาะว่ามันตามันนะครับว่ามันแสนกว่าเลียนแต่ว่าสีเก๋หรือสีแท่เนาะแต่ว่ามาเบิ่งนํากันเนาะความกลมความอนะความกลมความความคือเนาะความคือเลียนแท้ ก็สิเป็นอันดัลแรสิให้เบิ่งแบบว่าแจ้งแจ้งเนาะอันนี้เป็นเรียนของหลวงปู่รวยเนาะโอ้โ่เห็นเนาะเยรสิให้เบิ่งแบบว่าก้องล้างเนาะเรียนนี่ก็สจเป็นแบบว่าเ,เ,เรื่องอัานก็สิคมอยู่เนาะเรื่องตัวหนังสือก็มีความเลี่ยวมีความคามอตัวทางด้าน ท้านขางเนาะอยู่ใน,อย,ในอยู่ในตะคอมีเนาะมีสลักเลขเก้าหกเนาะแต่ว่าในในกองโทรศัพท์จะบ่นแจ้งกันได้แต่ว่า,ามีามีขยายผ่าเบิ่งเนาะอ่าอันนี้มันเป็นหลวงพอรวยเนาะหลวงพอรวยรุ่นสองห้าหกศูนย์เนี่ยเป็นรุ่นชุดท้ายแต่ว่ามแบบันยังมีชีวิตเนาะป็นสา่งแบบว่าสา่งกันองค์ป๋อมันยังมีสวิตอยู่เนาะ อคือว่าคมอยู่เนาะเรื่องอันนเรื่องเส้นเรื่องเส้นตัวหนังสือหรือว่านะอนี้นี่เด่นด่สโฟัสดีเด้เนาะคือว่าคมดีหลวงพอรวยเนะาะภาษาติโกเนาะคมคมคมหนวดอยังกะค่อนข้างวา่าคมดีเนาะยันในผาสบงเพิน่นก็นเลี้ยวเนาะเป็นแบบลักษณะเลี้ยวบอ บนบนน้าเป็นรูปแบบแบบว่าพิมพ์เลียวแบบว่าแจ้งเนาะบอบ่ขดเนาะแต่ว่ายูนขคอนี่ก็มีเลขเก้าหกเนาะเก้าหกบวงด้านหลังเนาะอ่าด้านหลังกสิประมาณนี้อ่าตัวยันตัวยันกสิคมเนาะเป็นแบบเส้นเส้นคมคมแต่เนี้ยสิเป็นยันยันขบเนาะบแม่นยันขาดพิมพยันขบมันทีว่า เรื่องทางลังก็สิเกียงเนาะความคมของเส้นของไก่หอบไก่แล้วก็ยันมันมีความคมคมสูงเนาะตัวนี้อหัวเขาใส่กล่องโทรศัพท์มันจะบ่อตัวนี้ได้มาแบบบังเอิญเนาะบังเอิญแต่ถ้าว่าไปมีความหูยังกะแซ่แซ่ประสบการณ์ได้เนาะสลับลงพลวยภาษาที่โกรุ่นอ่า สองสองหาหกศูนต like right so ์ดิร so ุนนี้มันก็รุ่นใหม่ๆในบอดเแมนเรียนเก่าเนาะแต่ว่าให้มาบ่งความคมของเส้นเนาะเส้นมีความคมแต่ว่าตัวนี้เป็นยันยันขบจีเป็นเอิรนว่าเขาเอิรนว่ายันขบเนาะแต่เป็นยันขาจี่บริติดกันนั่นนี่เนาะแต่ว่าความคมความอะไรกันมาแจ้งเติ๋ยยูคันวันมาปลอมกับจเป็นแบบเก้แบบเก้แบบเก้คืออะไรนะตะวันนาหน้าตาเนะ ตัวนี้จะมีความพิเศษในบันใบโหูความพิเศษเรีร่กว่าเลียนเ <laughs> นววก่เนาะใใบโหเนี่ก็คมมือแบบมันมีแบบอ่าเศษเศษที่ว่ามันบ่อมันบ่อนั่นก็มีแต่บรรดาใบโหูเนาะที่ศึกษามาเนี่ยทั้งเลียนเก่หรือว่าเลียนแท่ก็บบมีแบบห้องเงาเนาะน้องเงามันมีความพิเศษเนาะแบบว่าทั้งเลียนเก่อลไก็เลียนแท่จะบบมีในใบโห่สังเกตในใบโห่าใบโหลลงพอเห็นปะ ัวนี้มันอาจจะมีความผิดปกติเนาะมันมีความผิดพลาดตอนเป็นพิมพ์เนาะตัวหนังสือเนี่ยแม่เนาะคมดีคมแจ้งแลวก็นในคอเนี่ยมีตัวเลขเนาะเก้าหกชัดเจนเนาะ,วนนา,ะาวา่าจะมีอันน่ะกล่องขยายเบิ่งผ่ามาแน,นมกะสิประมาณนี้เนาะอ่ากับที่เบิ่งนี้เนาะเด็กทว่านี่ความคมมันก็นกนบิีเบิงบ่งแบงบว่าํานีก้กะคมเตบิบอยู่อืม ไปมีอ ну? oh, ่าม mm ีอะไรก็มาเบ่งได้เนาะเอามาเปรียบเทียบได้ว่าความเงาความอะไรก็ความยันความคมก็สิเลียนนี่มีความคมเนาะมีความคมแหงเติบอยู่แต่ว่ายังบ่มั่นใจว่าจะเป็นเลี้ยนแท้เลยบ่เนาะเลี้ยนแท้เลยบ่อ่ามีสลักยันเนาะตะขอ่ได้เจาะเนาะด้านหลังมีหุปไก่ทงโตไก่พันะเลสวนมหาราช กันสิประมาณนี้อ่านี่เลยคมของตรงซื้อเบิ่งได้แจ้งเนาะแบบว่าลักษณะไกลลักษณะของงันตวหนังสซื้อยันเนาะยันยังไม่ยันขบเนอะประมาณประมาณนี้พอเล็บนี้เนาะเอาพอเล็บนี้บอลชีใช่ไหมถ้าว่ามันเป็นยันยันขาดเนี่ยมันจะบ่โตัว,ต,วตัวอยู่กองเนี่ยมันจะบอลบ่อต่อกันเนาะมันจะอยู่คนเดียวมันอันนี้โอเคเนาะตอนนี้เป็นอ่าลงปอรวยเนาะลง่อรวยบัดตะโกจังหวัดอรรยุธัา ที่ว่าได้มากแบบข้อมินเนาะก็เอามาแบบว่าแช์ประสบการณ์บ่นนี้เอ้ถ้าว่าไผมีก็มาเปรียบเทียบกันเนาะว่าองไผสิคือของแท้นะว่าษาจันนี้ก็มือใหม่แต่ว่าผ่ฮู้บผมมีความหู้เนาะก็เลยเอามาแช์ประสบการณ์ให้กับอันน่ะเซียนผ่าหรือว่าผู้ที่ประมักในเรียนเนาะเรียนของอันน่ะเรียนเรียนผ่าเรียนละว่าซั่นซะ เรียนของเงินลงพ่อเนาะของโมงกับกองไทยกะคมอยู่เบิ่งยันเบิ่งยังกะคมอยู่เนาะหน้าผากยังแต่ว่าถ้าว่าเขามาส่องเบิ่งกันเนาะกะสีคมกว่านี้อยู่แต่ว่ากลองโทรศัพท์มันจะบ่มีนะบ่มีอย่างเนาะไก่เนาะต้องซื้อเลียวเนาะเลียวแล้วกะครบแบบว่าหัวอีหยังมันก็ดีโอเคเนาะว่าเป็นคลิปมันสิยาวเกินไปแต่จิเป็นตะเบิ่งเนาะโอเคเนาะมีแต่ฝากไว้สำนีเนาะสำหรับเรียนลงพลวยเนาะโอเคเนาะ ถ้าว่าผู้ใดมีกะคอมเมนต์ในเด้อแชร์ประสบการณ์หน่อยหนึ่งนะโอเคก็ขอบใจเนาะอาชีะมาณนี้เนะาะอ่าถ้าว่าเบิ่งเนรียนลวงโพรวยเนาะหลวงโพรวยอนะันน่ะภาษาติโกเนาะวัด <c oughs> วัดตะโกวัดตะโกจังหวัดอยุธยาเนาะอาชีพยศสมี้เนาะผู้ใดมีกะมีเรียนมีหยังกะเอามาสมเทียบได้เนะาะเตอร์เซเนลเนาะอ่ามื้อนี้ก ใอ้เบิงซื้อไปว่าได้มาเลยก็โบแฮงพุงู้ว่ามันเป็นเหรียญของแท้รือของปลอมเนาะอย่าว่าอย่างนั้นอย่างนี้เลยพี่าวา <laughs> ปลอมทั้งคอ <laughs>